กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮามื้อนี้บ่าวแสนก็สิเดินทางไปบ้าน โคกสว่างเนาะเมืองอาสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ บ่าวแสนก็สิซื้อฝากระตาดกับไม้เส้นเนาะไปมอบให้กับครอบครัวอ้ายเสื่องเนาะผู้เพิ่นนั้นเป็นพ่อห้างเมียปะแล้วก็เป็นทั้งพ่อหม้ายนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศ ยู เอส เอ เนาะที่สมทบทุนเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวของอ้ายเสื่องเนาะก็ต้องขอขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อเนาะก็มีหลายท่านอยู่เนาะที่สมทบทุนเข้ามาเดี๋ยวว่าแสนสิ ไปฮอดเฮือนเพิ่นแหละว่าแสนสิอ่านรายชื่อเนาะว่ามีท่านใดแน่เนาะ ที่ ช่วยเหลือเพิ่นเนาะ ก็ตอนนี้ว่าแสนก็ยังอยู่ร้านขายเครื่องอะไหล่อยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ยังกินข้าวอยู่แล้วก็เพิ่นสิเฮาก็สิเอาเครื่องเอาหยังขึ้นไปรถแล้วก็ เฮาก็สิไปส่งอยู่เรือนเพิ่นพู้นแหละเนาะก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะไปติดตามรับชมนำกันเลยเนาะ
เราก็อยู่ร้านขายเครื่องเนาะ อันนี้ ก็มีตะปูเนาะ มีตะปูอัน สามโลเนาะที่เราซื้อไปไว้ให้เพิ่นตอกเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็มีตะปูแปดกับตะปูห้าเนาะที่เราซื้อไว้เพิ่นในมื้อนี้เนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังขึ้นไม้อยู่เนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นไม้สี่แปดเนาะที่เราสั่งไปให้เพิ่นเนาะ แล้วก็ผ้ากระตาดนี่เพิ่นสิไปเอาอีกหม้องหนึ่งเนาะเพราะว่าอยู่ในร้านเพิ่นนี่บ่มีเนาะ ผ้ากระตาดก็ซาวสองแผ่นเนาะรวมเบิดแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม้นี่รวมทั้งอัน ไม้เส้นผาแล้วก็ไม้พนักเนาะ ก็ตกอยู่สามสิบปลายเส้นเนาะที่เรา อ่า ซื้อไปให้เพิ่นในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่างามอยู่เนาะไม้ก็ คักๆพ่อพี่น้องเอ้ย อืม ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะตอนนี้ว่าแสนก็สิได้เดินทางไปก่อนเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นสิเอาผาขึ้นก่อนแล้วก็ อ่าเพิ่นสิไปนำหลังเนาะเพราะว่า <laughs> ว่าแสน อันขี่รถจักรเนาะเพิ่นก็ เพิ่นไปนำหลังเพิ่นก็ทันว่าแสนน่ะเนาะเดี๋ยวว่าแสนสิเดินทางก่อนเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นไปนำหลังเนาะก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะไปติดตามรับชมนำกัน อยู่เรือนเพิ่นพู้นแหละเนาะ โอเคเอาอย่างนั้นน่ะ ตะปูเหรอโอ้โดยโดย
กะโอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะกะ โดยโดยโดยไว้ไว้นี่ก็ได้ไว้ไว้ใกล้ๆนี่ กะโอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะตอนนี้กะรถมาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าเพิ่นก็กำลังถอยเข้ามาเนาะก็พอดีมา อ่าฮอดพร้อมกันเด้เนาะ <laughs> โอ้เนาะคือบ่เห็นเจ้าของเพิ่นอยู่เรือนเนาะบัดนี้เนาะไปทางใดเด้ เจ้าของเพิ่นก็บ่อยู่เรือนเนาะพ่อพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเด้บัดนี้เนาะ เดี๋ยวว่าแสนสิให้อันว่าเขาเจ้าไปนำเพิ่นมาเนาะบ่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปไสพ่อพี่น้องเอ้ย โอเค ฮอดแล้ว เพิ่นก็กำลังสิเอาลงเนาะบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้เพิ่นก็กำลังย่อลงเนาะพ่อพี่น้อง ฝากระต่ายก็ว่าแสนสั่งมา ยี่สิบสองแผ่นเนาะ แล้วก็ไม้ ไม้นี่ ไม้สี่แปดนี่ อ่าสาม สามสิบห้าเนาะ สามสิบห้าเซนพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราสิเฮ็ดไม้พนักให้เพิ่นพร้อมหั้นนะ แล้วก็ที่เหลือเราก็เฮ็ดเส้นผ้า ตอนนี้เพิ่นก็เอาผ้ากระจาดลงไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ยังเหลือแต่ไม้พ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็กำลังสิขนลงเนาะ มื้อนี้เราก็ซื้อเครื่องมาพร้อมเนาะพ่อพี่น้อง ก็เป็นเสื้อผ้าของน้องๆนั่นแหละเนาะที่เราซื้อมาให้เพิ่นในมื้อนี้พร้อม แต่ว่าอยู่ในรถแหละเนาะ โอ้ อยู่ในรถซั่น เดี๋ยวให้เพิ่นขนแล้วก่อนจั่งเอาลงมาก็ได้เนาะ อ่า นี่ก็สิเป็น รถของบ่แสนเองพ่อพี่น้องเอ้ย มีขนมนมนำเนาะที่บ่แสนซื้อมาในมื้อนี้
โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ อันพอเพิ่นก็มาแล้วเนาะเพราะว่า <laughs> ตอนแรกเพิ่นกำลังว่าสิไปนำเนาะก็พอดีเพิ่นมาพอดีเนาะเดี๋ยวเราสิไปถามเบิ่งเพิ่นกันเลยว่าเพิ่นมาแต่ไสเนาะ อ้าวขออนุญาตเด้อ <laughs> โอ้กะสิแดดส่องในจักหน่อยเนาะตอนนี้ประมาณนั้นสามโมงนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าสบายดี
สบายดี
โดยโดย โดยสบายดีครับ โดย อืมเนาะอ๋อผู้นี้เป็นไผเนาะนี่พ่อ
ชื่อกระทุม
ฮะ
กระทุม
กระทม
โดย
อ๋อลูกชายบ่นี่กะ
โดย
โอ้เลยเลยเลย อืมเนาะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดย
อืมลูกชายมื้อนั้นเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นบ่อยู่แล้วมื้อนั้นเนาะ
โดย
เลยเลยพอย้ำมาพี่ก็ได้เพราะว่ามันแหลดนะแหลดซอง โอเคเนาะเฮาก็ให้เพิ่นยับไม้พอพี่น้องเพราะว่าแหลดซองเนาะ
โดย
มื้อนี้เฮาก็ซื้ออัน เป็นมาม่าเนาะแล้วก็ขนม นมสองแพ็คเนาะ
โดย
แล้วก็ คุ ผู้หามหนึ่งเนาะคุตักน้ำได้บ่เด้อ
โดย โดย
เพราะว่าทางเพิ่นเฮาก็เห็นทางเดียวนึงเนาะก็เลยซื้อมาเพิ่มให้พ่ออีกนะ
โดย
พอได้ตักน้ำเนาะ
โดย
แล้วก็มีถ้วยสามใบเนาะแล้วก็บวงอ่าบวงกับหนึ่งเนาะ
โดย
ก็ มีเสื้อผ้านำเด้อ
โดย
มีเสื้ออัน ให้น้องผู้นี้นี่เนาะ เพราะฉะนั้นก็บ่มีผู้จับกล้องให้เนาะ เสื้อน้องผู้นี้เนาะ พอดีว่าเพิ่มมึงอยู่ห่ะ เพิ่มมึงดูพอดีบ่จะว่าซื้อ จะว่าบ่แสนซื้อมาใหญ่เพิ่มบ่จ๊ะ เพิ่มมึงอยู่ เออพอดีอยู่เนาะ
โดย
น่าจะพอดีอยู่ แต่ว่าหากอย่างง่ายอย่างนึงเนาะนะ <laughs> เออได้อยู่หรอกน้องได้อยู่เนาะ แล้วก็ ของผู้นี้นำเนาะ เลยเลย อืมแต่ว่าว่าแสนมาซื้อมาแค่อัน อ่าสองชุดเนาะเพราะว่า
โดย
เพราะว่ามื้อนั้นบ่เห็นเพิ่นน่ะนะพ่อ
โดย
เอ้ยลูกก็เข้าใจผิดว่าเพิ่นมีลูกแค่สองคนนี่เนาะ
สามคนน่ะ
เออเนาะ โดยโดยเอ้ยเนาะก็บ่เป็นหยังก็ซั่นก็เอาชุดกีฬานี่ให้เพิ่นเนาะนี่เพราะว่าอันเฮาซื้อเพื่อเอาไว้อยู่นะ
โดย
อ่ามันใช้ จะได้อยู่ชุดกีฬาเนาะแต่ว่าบ่ได้เสื้อกันหนาวแหละ <laughs> แต่ว่าเพิ่นอาจสิบ่ได้เสื้อกันหนาวแต่ว่าก็ พอแสนซื้อมาอันสี่ชุดพอพี่น้องเอ้ยสองชุดเนาะผู้คนละสองชุดนี่อ่าให้ผู้นี้ให้ผู้น้อยนี่นำ เด้อ
โดย
ดีใจบ่ครับดีใจบ่
อ่าดีใจ
เออเนาะ <laughs> ได้ใส่ชุดใหม่เนาะ <laughs> กับผู้นั้นผู้ได้เสื้อกันหนาวเนาะเพราะว่าบ่ฮู้นะพ่อ
โดย
เออบ่ได้ฮู้ดีมื้อน่ะเนาะ
โดย
เพราะว่าก็สัมภาษณ์แค่สองคน อ่าให้พ่อขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเหลือเฮาเนาะ
เออ เนาะขอบคุณหลาย
โดย โดยโดย ก็โอเคเนาะเดี๋ยวว่าแสนสิอ่านรายชื่อผู้ใหญ่ที่ศรัทธาก่อนเนาะ
ๆอืม โดย
โดยก็มีแม่แพมแก้วประเสริฐเนาะ
โดย
เพิ่นก็อยู่ต่างประเทศเพิ่นแหละเนาะ และก็มี แม่คิมพ่อผู้ขันพร้อมด้วยพี่น้องสายธรรมเนาะ
โดย
มีครอบครัวแม่มอน ครอบครัวแม่ มาลี ครอบครัวแม่ ศรีเสวย ครอบครัวแม่สำราญ ครอบครัว แม่พิมพรเนาะ
โดยอ๋อ
และก็ครอบครัวแม่คำมูลเนาะ
โดย
และก็ครอบครัว
ออดออดออดอยู่ยัก
แม่รัศมี เนาะที่ ช่วยเหลือ
โดย
พ่อเนาะ
โดย
ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณหลาย
โดยโดยโดยเนาะที่เพิ่น ช่วยเหลือพาเฮือนเนาะ
ๆโดย
อ่าก็แม่นทั้งหมดนี่แหละเนาะที่อันบ่แสนซื้อมาในมื้อนี้เนาะ
โดย
ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะทุกๆท่านเนาะ
ขอบคุณหลาย
ที่ช่วยเหลือแบ่งปันเนาะ
ๆโดย
โดยโดยดีใจบ่พ่อ
ดีใจแล้ว
เนาะ <laughs> บ่แสนก็ดีมุกดีใจนำเนาะ
โดย โดย
ที่พอสิได้พาเฮือนใหม่แล้วเนาะ
โดย
ต่อไปก็ อ่าช่วงนี้ก็อากาศหนาวแล้วเนาะ
โดย
อืม โดยโดย โอ้บ่แสนก็ลืมถามพ่อเลยเนาะว่ามาแต่ไสเนาะ
มาแต่หาควาย
อ๋อ <laughs> เออมาแต่ไสก็พ่อ
มาแต่หาควาย
มาแต่หาควายบ่
โดย
ควายไผน้อพ่อ
ควายเจ้าของเองนะควายตัวเดียวนึงนะ
เออพ่อมีควายพร้อมบ่
โดย
โดยโดยเออควายบ่เห็นบ่
ควายลูดเต็มคืนนี้ ตอนเช้า
อ๋อโดยโดย
ประมาณโมงสี่โมงนี่ละ
มันหลุดบ่หรือว่าแบบใดน้อพ่อมันบ่เห็นแบบใด
ควายลูดแล้วไปหาตัวมันเลย ยันเมื่อบ้านอะไร
เออมันเคยไปบ่
คง ควายอยู่พุ่น
เออ
ควาย
โดย
อยู่บ้านอะไรพุ่นว่าเอามาพี่ มาบ้านห้วยตุ้ม
อืม เออ มื้ออื่นสิไปหาต่ออีกบ่บัดนี้พ่อ
บ่เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอ้เห็นแล้วบ่เออ
โดย
<laughs> ท่านพ่อจะนึกว่ายังบ่เห็นเนาะ
เห็นเห็นแล้ว
<laughs> เข้าใจเข้าใจผิดว่ายังบ่เห็นพ่อพี่น้องเอ้ย
เห็นแล้ว
เออเพิ่นก็
มันเห็นอยู่พุ่นอยู่แคมบ้านแคมโรงเรียนพุ่น
เออโดยโดย <laughs> เพิ่นก็ย่างเซมาเลยพ่อพี่น้องเอ้ยตอนว่าแสนเห็นกันเนาะ
โดย โดย
<laughs> ย่างเซมาโอ้คือสิเมื่อยหลายว่ะ
โอ้คงกินข้าวแต่เช้าพุ่นเลย
โอ้กินข้าวแต่เช้าพุ่นบ่
โดย
เอ่อพันได้กินข้าวอยู่เดี๋ยวนี้
อยู่
อืมโดยโดยโดย
คงหามันยันมัน ของมันนั่นนังโยงของในแดดมันก็ แดดแบบนี้มันก็ตายเลยแหละ
<laughs> แหละจำเนาะไปกะ
โดย
ว่าไปตั้งแต่เช้าพุ่นบ่ไปหาคน
โดย
อืมเนาะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าสิบ่พ้อเพิ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ เอ้าเพิ่นพากันไปเพิ่นแหละเนาะได้เสื้อก็พากันไปทางไผทางมันเด้เนาะลูกเพิ่นก็ได้
อืม
<laughs>
เนี่ยไปไหนไปไหน
เอ้ยเนาะ
เอาไปไหนเถอะ
มานั่งพี่ก่อนเด้อ
เอาไปไหน
<laughs> เอาว่าใส่ก็อย่า <laughs> เดี๋ยวบ่าวเมื่อจังใส่ลองเบิ่งเด้อ
โดย สิเปียโจไหมล่ะ
<laughs> ใส่เด้อเจ้าน่ะเจ้าจะได้ใส่ใส่เบิ่งเด้อครับ เจ้าได้ใส่ใส่เบิ่งเด้อใส่มาให้บ่าวเบิ่งอยู่ห่า
ตัวแม่ตัวแม่มา
เออ
ตัวไปไหนตัวไปไหน
<laughs> อืมพอดีบ่พอน่าจะพอดีบ่
เนี่ย
เนาะ
มันน้อยโพด
น้อยโพดติ <laughs> ใส่เบิ่งดู
โดย
เออเนาะลูกชายผู้นี้จักจักปีก่อนลูกชายผู้นี้ฮะ
อยู่ชิบปลายเลยเนี่ย
สิบปลายแล้วบ่นี่ก็เข้าโรงเรียนแล้วบ่นี่
โดย เข้าเข้ามัน เข้าวันหนึ่งสองวันแล้วก็
เออ นั่งอยู่ครับนั่งดูยังนั่งอยู่นั่งอยู่
ดูกู
ใส่ ใส่ได้ใส่เบิ่งอยู่ฮะ ใส่ได้ก็นั่งเบิ่งนั่งเด้อนั่งอยู่เด้อ อืมเพิ่นก็ใส่เสื้อให้น้องเพิ่นเนาะ เออ พอดีเลยเนาะ
โดย
เออ โอเค โอ้ พอดีเลยพอดีเลยเนาะโอเคโอเคนั่งอยู่ครับบัดนี้นั่งอยู่
โดย ตะกูตะกู
อืมเนาะ พอดีเลยนั่งงามๆนั่งงามๆนั่งคัดสมาธิคือเบานี่
ตะกู
โอเค
อืม
<laughs> ดีใจบ่
ตะกูอ้อมไหมกะ
ดีใจเนาะ
โดย
อ๋อเพิ่นก็ดีใจเนาะพี่น้อง ได้เสื้อใหม่แล้ว เป็นจั่งใดกินข้าวกินน้ำนำบ่มื้อนี้ฮะ กินข้าวกับหยัง ฮะ
จะรอกำเรา
ฮะ
เขาก็เครียดแล้ววะ
กินข้าวกับเขียดอืม
ไปการเมื่อคืนนี้
โดยโดยโดย เอ่อ อันบ่แสนก็ได้ยินมาว่าเนาะผู้นี้บ่เป็นที่หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ
โดย
นั่นผมมาชามบ่ผู้น้อยนี่น่ะ
เลี้ยงควายกับได้ตักน้ำก็ได้แล้วหั่น
อ๋อ
คันบ่ตักก็พอพอนี้แล้วก็
อย่าเฮ็ดทำอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด เอาดีๆ
พอนี้แล้วก็เข้าบ่ชุกแล้วก็มันก็จำเป็นมันนึง
เออถือว่าซอยเวียกพอได้แล้วเนาะ
โดย
เออตั้งน้ำตั้งในบ่
โดย
เออโดยโดยก็ถือว่าเก่งเติบเนาะ
ตักน้ำนั่นค่อยว่าให้มันตักน้อย
บ่ต้องตักหลายเนาะตักอะ
อันนี้มันตักมันตักคนเดียวมันโอ้ยเต็มเต็ม
เออตักขึ้นมาเตือนพี่บ่
โดย
พอดีว่าแสนมื้อนี้ก็ซื้อถังมาเลยเนาะซื้อถังอ่าคุเนาะบ้านเฮาสิเอิ้นคุว่าพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
คุถังนี่เนาะมาให้เพิ่นหาบหนึ่ง
โดย
บ่ได้ให้เพิ่นมาอัน นี่นะ อ่าเดี๋ยวว่าแสนสิถ่ายให้พ่อพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
นี่นี่อ่าถังเพิ่นเพิ่นก็มีอยู่ถังถังเดียวนี่เนาะ
โดย
แต่ว่าบ่แสนว่าบ่ได้ซื้อมาเพิ่มอีกเนาะตัวมันถังใหญ่นะ อ่าซื้อแต่แบบถังหาบมาให้เพิ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อ่าถ้วยวงซ่าเพิ่นก็
อันเยอะเยอะ
เน้นเป็นระเบียบแล้วเนาะมื้อนี้ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของที่เราซื้อมาให้มื้อนี้ก็มี ไม้พร้อมเนาะไม้กับผ้ากระตาดพ่อเอ้ย
โดย
โดยที่เราซื้อมามอบให้พ่อในมื้อนี้เนาะ
โดย
เดี๋ยวบ่แสนสิคุยกับช่างพร้อมเนาะมื้อนี้ว่าเพิ่นสิมาเข้าผาให้มื้อใดเนาะ
โดย
โดยโดยโดย เดี๋ยวบ่แสนสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเนาะว่าหลังจากที่เข้าผาแล้วบ่แสนสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
ก็โอเคเนาะลูกก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อพ่อเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
ก็ให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
โดย
เดี๋ยวเข้าผาเฮือนแล้วบ่แสนสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
โดย
อ่ะสบายดี
สวัสดี
โดยสบายดีครับสบายดี
สวัสดี
ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเฮาก็ได้มอบเครื่องให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะบ่แสนก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นหลายๆพ่อพี่น้องเอ้ยที่พ่อเพิ่นสิได้ฝาเรือนใหม่แล้วเนาะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะที่ช่วยเหลือแบ่งปันให้กับครอบครัวของพ่อเนาะก็ขอให้ทุกๆท่านอยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนาเนาะขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะสาธุเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวว่าแสนสิมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะหลังจากที่เพิ่นเข้าหาเรือนแล้วเนาะ ก็คาดว่ามื้ออื่นเนาะช่างก็สิมาเข้าให้เนาะว่าแสนเดี๋ยวมื้อนี้ว่าแสนก็สิคุยกับช่างพร้อมเนาะว่าให้ช่างมาเข้าผาเรือนให้เพิ่นเนาะเดี๋ยวว่าแสนก็สิมาอัปเดตให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะที่คอยสนับสนุนบ่แสนมาโดยตลอดแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่เบื้องหลังบ่แสนมาโดยตลอดเนาะก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่แสนก็จะได้ขอตัวกลับก่อนเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเนาะเบิดสุขุสุขคนเด้อสบายดี